ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ 47 บอกว่า อาราบิดอปซิสเป็นพืชวงศ์ผักกาด ออกดอกเป็นช่อ แต่ละดอกประกอบด้วยรังไข่ เป็นพืชผสมตัวเอง และติดฝักโดยแต่ละฝักเนี่ยมีหลายเมล็ด ซึ่งพัฒนามาจากหนึ่งรังไข่ ในการชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์ของพืชชนิดนี้เนี่ย จะทำให้มีดอกช่อขนาดเล็กไม่แตกกิ่งก้านดังภาพ แต่การผสมพันธุ์และการติดฝักยังเป็นเช่นเดิม ก็คือ อันนี้คือเป็นชนิดของ wild type wild type ก็คือเป็นชนิดต้นแบบ เป็นชนิดต้นแบบ wild type แล้วมีการกลายพันธุ์ขึ้น กลายเป็นเนี่ยชนิด mutant A mutant A คือการที่มันกลายพันธุ์ละ โดยที่ไอตัวจากช่อยาวๆ ช่อก้านยาวเงี้ยก็กลายเป็นช่อก้านสั้นตรงนี้ อันนี้คือที่โจทย์บอกมา ทีนี้เนี่ย keyword เนี่ยมีอยู่เต็มเลยก็คือหนึ่งเลยก็คือบอกว่าดอกเป็นช่อ keyword อันแรกคือบอกว่าดอกเป็นช่อ สอง keyword ก็คือแต่ละฝักเนี่ยนะ มันมีหลายเมล็ด และก็พัฒนามาจากหนึ่งรังไข่ อันนี้คือ keyword ทั้งหมดที่เขาให้มา ถ้าน้องรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ก็พอจะรู้สึกว่าได้แล้วว่าเขากำลังเล่นเรื่องดอกอะไร ดอกช่อถูกไหม ดอกช่อ ดอกเดี่ยว ดอกช่อ ดอกเดี่ยว ผลกลุ่ม ผลรวม ผลเดี่ยว ใช่ป่ะ เนี่ย แล้วน้องมาดูคำถาม การเกิด mutation ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลักษณะผลเป็นอย่างไร เห็นปะเขาถามเรื่องลักษณะผล ก็เนี่ยลักษณะผลเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นกี่ประเภท แบ่งออกมาเป็น3ถูกป่ะ ลักษณะของผลเนี่ยก็จะมี ผลเดี่ยว แล้วก็อะไร ผลกลุ่ม ผลเดี่ยว ผลกลุ่ม แล้วก็ผลรวมใช่ป่ะ เนี่ยลักษณะของผลไม้เนี่ยมีอยู่3อัน3ประเภทหลักๆที่เขาแบ่งกัน ก็จะมีผลเดี่ยว ผลกลุ่ม แล้วก็ผลรวม โดยน้องต้องรู้ว่าผลเดี่ยว ผลกลุ่ม ผลรวมเนี่ยนิยามมันคือยังไง มันเกิดมาจากอะไร โดยปกติเนี่ยนะดอกไม้ของเราเนี่ย โดยปกติเนี่ยดอกไม้ของเราเนี่ยนะ มันจะมีดอก เดี่ยว1รังไข่ ดอกไม้ของเราเนี่ยจะมีดอกเดี่ยว1รังไข่ แล้วก็จะมีดอกเดี่ยว เหมือนกัน ดอกเดี่ยวหลายรังไข่ ดอกเดี่ยวเหมือนกันแต่หลายรังไข่ ต่อไป มันจะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือดอกช่อ ดอกช่อเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นดอกช่อแบบก้านสั้น กับดอกช่อแบบก้านยาว ดอกช่อเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น2ประเภทอีกก็คือก้านสั้นกับก้านยาวโอเคไหม คือภาพรวมเนี่ยมันมีคือภาพรวมนะคือดอกเดี่ยวกับดอกช่อโอเคป่ะ แล้วดอกเดี่ยวก็จะแตกออกมาเป็นดอกเดี่ยว1รังไข่กับดอกเดี่ยวหลายรังไข่ ส่วนดอกช่อก็จะแตกออกมาเป็นก้านสั้นกับก้านยาวโอเคไหมเดี๋ยวพี่ขอเขียนตรงนี้ เขียนใหม่ดีกว่าตรงนี้เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า ดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยว ก็จะมี1รังไข่ แล้วก็หลายรังไข่ คือตอนแรกเนี่ยน้องต้องจับภาพให้ได้ก่อนว่าเนี่ย ดอกของต้นไม้เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น ประเภท2ประเภทหลักๆก็คือ ดอกเดี่ยวกับดอกช่อ ดอกเดี่ยวกับดอกช่อโอเคไหมดอกเดี่ยวก็ตรงตัวก็คือมีดอกเดี่ยวๆคือไม่ได้ติดกันเป็นหลายๆดอก คือมีพื้นที่เป็นของตัวเอง1ก้าน1ดอกโอเคไหมอันนี้คือดอกเดี่ยว คือ1ก้านเนี่ยมันจะมีดอกแค่1ดอก แต่ถ้าดอกช่อคือ1ก้านอ่ะมันมีดอกหลายๆดอกอยู่ในก้านเดียวโอเคไหมคือกิ่งหนึ่งอ่ะมันจะมีดอกหลายๆดอกอ่ะอยู่ในก้านหนึ่ง อันเนี้ยเราจะเรียกดอกช่อแต่ดอกเดี่ยวเนี่ยก็คือ1กิ่งต่อ1ดอก อันนี้นะอันนี้เคลียร์เนาะนิยามของดอกเดี่ยวกับดอกช่อ ก็คือดอกเดี่ยวก็คือ1ก้าน มีหนึ่งดอก ดอกช่อก็หนึ่งก้านมีหลายดอก หนึ่งก้าน มีหลายดอก โอเค ทีนี้ มาดูต่อ อย่างดอกเดี่ยวเนี่ย มันก็จะมี หนึ่งรังไข่ ดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่กับดอกเดี่ยวหลายรังไข่ ดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่เนี่ย ลักษณะก็เป็นเหมือนดอกที่น้องเจอประจำ ก็คือพวกดอกไม้ที่เราเจอประจำในหนังสืออ่ะ มันก็จะมีแค่หนึ่งรังไข่ ก็คือเป็นรูปดอกไม้ปกติใช่ป่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีกลีบดอกเงี้ย เนี่ย แล้วก็ข้างในก็เป็นออวุล อย่างเงี้ย แล้วก็มีเกสร อันนี้คือดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูดอกเดี่ยวหลายรังไข่มันเป็นยังไง ดอกเดี่ยวหลายรังไข่เนี่ยมันก็คือ มีอย่างนี้ สมมุติว่า แป๊บนึงนะ สมมุติว่ามีดอกใช่ไหม ก็จะมี ดอกขึ้นมา ก็จะมีรังไข่ปักอยู่หลายๆรังไข่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเกสรเพศเมียออกมายื่นออกมาเต็มเลยเห็นปะ เนี่ยก็ เนี่ยเห็นปะว่ามันจะมีเกสรเพศเมียหลายๆเกสร ต่างจากอันเนี้ยมีแค่เกสรเพศเมียอันเดียว อันเนี้ยเกสรเพศเมียมีแค่อันเดียวเห็นปะ แต่อันเนี้ยคือเกสรเพศเมียเนี่ยมีหลายอันมากๆ อ่ะยังวาดไม่เสร็จดูต่อไป บางคนยังดูไม่ออก แล้วตรงนี้ก็เป็น กลีบดอก เนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้คือดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวหลายรังไข่ ก็คือมีเกสรเพศเมียปักอยู่ในดอกเนี่ยเต็มไปหมดเลย พอเข้าใจไหมว่าอันไหนเป็นดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่ ดอกเดี่ยวหลายรังไข่เป็นยังไง อ่ะ ทีนี้เวลา พอน้องรู้ประเภทดอกน้องจะรู้ประเภท ผลที่ได้ตามเลย คือถ้าเรารู้ประเภทดอกปั๊บ เราจะรู้ประเภทของผลมันอัตโนมัติ โอเคไหม อย่างดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่เนี่ย ผลที่ได้ก็ต้องเป็นผลเดี่ยว ก็จะได้เป็นผลเดี่ยว ผลเดี่ยวเพราะอะไรอ่ะ เพราะเวลาผลไม้เนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากรังไข่ถูกป่ะ เวลาจะเป็นผลไม้ผลหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดจากรังไข่หนึ่งรังไข่ เพราะฉะนั้นการที่มันมีแค่หนึ่งรังไข่ มันก็เลยเกิดได้แค่หนึ่งผล ต่อหนึ่งก้านถูกป่ะหนึ่งก้านเนี่ยมีหนึ่งดอกก็เกิดได้หนึ่งผลหนึ่งผลต่อหนึ่งก้านก็คือผลเดี่ยว เราก็เลยเรียกว่าผลเดี่ยว โอเคไหม เป็นผลไม้ประเภทผลเดี่ยว ทีนี้เรามาดูดอกเดี่ยวหลายรังไข่ก็คืออะไร มันมีหลายรังไข่ถูกไหมอ่ะรังไข่หนึ่งก็คือผลหนึ่ง ถ้ามันมีหลายๆรังไข่มาอยู่ติดๆกันเกิดอะไรขึ้น มันก็กลายเป็นผลกลุ่มถูกป่ะกลายเป็นผลกลุ่ม ดอกเดี่ยวหลายรังไข่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นผลกลุ่ม จริงๆไม่ยากเลยแค่น้องดูชื่อเนี่ยมันก็บอกได้ตรงตัวละ อย่างผลเดี่ยวเนี่ยผลเดี่ยวก็ต้องรู้อยู่แล้วมันมีเดี่ยวๆก็ต้องมีหนึ่งรังไข่ผลกลุ่มเนี่ยมันมีเป็นกลุ่มเลยก็แสดงว่ามันต้องมีหลายรังไข่ดอกมันต้องมีหลายรังไข่มันถึงจะกลายเป็นผลกลุ่มโอเคไหมเพราะหลายๆรังไข่เนี่ยหนึ่งรังไข่คือหนึ่งผลน่ะ พอมันมีหลายๆรังไข่อยู่ในดอกเดียวใช่ป่ะผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลกลุ่ม อ่ะอันนี้นะจบเรื่องดอกเดี่ยวเรามาดูดอกช่อกันบ้าง เดี๋ยวขอย้ายตรงนี้ก่อน อ่ะดอกช่อ ดอกช่อเนี่ยจะแบ่งเป็นก้านสั้น กับก้านยาว ดอกช่อก้านสั้นเนี่ยก็คืออะไร ก็จะเป็นดอกช่อที่มีก้านสั้นมากๆจนดอกเนี่ยแทบจะอยู่ติดกันชิดๆกัน มากๆเลยโอเคไหม ดอกมันก็จะเป็นแบบ แป๊บนึงนะ เนี่ยดอกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันจะอยู่ชิดๆกันอย่างเงี้ย เยอะไปหมดเลย ไอตัวที่มันแหลมๆนี่ คือดอกหนึ่งดอกนะที่แหลมๆออกมาข้างๆเนี่ยคือดอกหนึ่งดอกคือมันจะอยู่ชิดๆกันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็อันนี้คือ ดอกช่อนะดอกช่อก็คือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือดอกหมดเลยแล้วก็ดอกเล็กๆรวมกันกลายเป็นช่อช่อหนึ่งเห็นปะแล้วก็จะมีเหมือนกับใบไม้ตรงนี้ก็เป็นใบไม้ ใบไม้ใบไม้ใบไม้อย่างนี้ แล้วก็มีก้านออกมาอย่างนี้ อันนี้คือดอกช่อ ก็คือมีหลายๆดอกที่มันอยู่ชิดๆกันเยอะๆอ่ะ รวมๆกันกลายเป็นดอกช่อขึ้นมาแล้วมันเป็นก้านสั้นใช่ไหมพอก้านสั้นมันก็เลยอยู่ชิดกันมากเลย ดอกก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าข้างในเนี่ยคือมีดอกไม้หลายๆดอกรวมๆกันอยู่แต่ว่ามันอยู่ชิดกันมากโอเคไหม เราก็เลยเรียกว่าดอกช่อก้านสั้น ต่อไปเป็นดอกช่อก้านยาว ดอกช่อก้านยาวก็ไม่มีอะไรก็คือหนึ่งก้านถูกไหมหนึ่งก้านก็จะมีหลายดอกหนึ่งก้านออกมาเนี่ยมีหลายดอกแต่ว่าก้านมันยาวตรงที่ มันก็จะมีอย่างเงี้ย อันนี้คือดอกหนึ่งนี่คือดอกหนึ่งนี่คือดอกหนึ่งเนี่ย ก้านยาวๆ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือดอกช่อก้านยาว ก็คือดอกมันจะอยู่ในกิ่งเดียวกันเหมือนเดิมเนี่ยเป็น concept ดอกช่อก็คือต้องอยู่ในกิ่งเดียวกันถูกไหมกิ่งเดียวกันต้องมีหลายดอกถูกไหมอันนี้คือดอกช่อแล้วก็จะมีก้านยาวที่มันยื่นออกมาอีก ดอกมันก็จะมีค่อนข้างระยะห่างที่มันอยู่ห่างๆกันหน่อย อันนี้คือดอกช่อก้านยาว ผลที่ได้จากดอกช่อก้านสั้นเนี่ย ก็จะได้เป็นผลรวม ผลที่ได้จากดอกช่อก้านสั้นจะเรียกว่าผลรวม ผลรวมอย่างเช่นอะไรน้องลองนึกภาพถึงขนุนน่ะขนุนอย่างนั้นนะคือผลรวมโอเคไหมก็คือหลายๆดอกเนี่ยมันเชื่อมติดกันกลายเป็นผลเดียวกันหมดเลยอันนี้คือขนุน หรือว่าสับปะรดอย่างเงี้ยก็ได้ ลองนึกถึงสับปะรดเนี่ย ก็คือหลายๆดอกรวมกันกลายเป็นผลเดียวโอเคไหม อันนี้คือหน้าตาของผลรวม ก็คือพวกขนุนสับปะรด ส่วน ดอกช่อก้านยาวก็นึกถึงองุ่นก็ได้องุ่นอะไรเงี้ย ซึ่งดอกช่อก้านยาวเนี่ยจะได้ผลเป็นผลกลุ่ม อย่างเช่นองุ่นเป็นต้น องุ่นเงี้ยก็คือ แต่ละลูกเนี่ยมันไม่ติดกันใช่ไหมมันไม่ติดกันเลยมันไม่เหมือนสับปะรดที่มัน ติดกันหมดกลายเป็นผลเดียวใหญ่ๆแต่ว่าองุ่นเนี่ยก็คือแต่ละลูกแยกออกจากกันชัดเจนก็คือเกิดจากดอกช่อก้านยาว ซึ่งให้ผลเป็นผลกลุ่ม โอเคไหม ส่วน ดอกช่อก้านยาวเนี่ย มันจะเป็นใน ผลที่เป็นแบบผลเดี่ยว ดอกช่อก้านยาวนะมันจะได้ผลเดี่ยวเหมือนกับไอตัวของ ดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่โอเคไหม มันจะเป็นตัวที่มันเหมือนกันเลยก็คือดอกช่อ ก้านยาวจะให้ผลเดี่ยวเหมือนกับดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่ก็จะได้ผลเดี่ยว เหตุผลที่มันได้ดอก เหตุผลที่มันได้ผลเดี่ยวเพราะว่าถ้าน้องลอง ดูเข้าไปซูมเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยน้องจะเห็นว่าหนึ่งก้าน มันก็จะหนึ่งก้านย่อยของก้านใหญ่เนี่ยมันก็จะยังมีความห่างระหว่างดอกอยู่เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันมีความห่างระหว่างดอกอย่างเงี้ย มันก็เลย มี ผลที่เป็นไงผลที่มันดูแยกออกจากกันหมดเลยโอเคป่ะ มันก็เลยมีผลที่มันดูแยกออกจากกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกช่อก้านยาวก็จะเป็นผลเดี่ยวเหมือนกัน โอเคไหม ทีนี้ ถ้าเรามาดูข้อนี้เนี่ย เขาบอกว่าไอ้ต้นเนี่ย มันเกิดการ mutant มาเป็นอันนี้ใช่ป่ะ มันต้นเนี่ยมันเกิดการ mutant มาเป็นอันนี้ ซึ่ง หลังจากที่มัน mutant ไปแล้วเนี่ยมันจะจากไอตัวของก้านของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับสั้นลงอย่างนี้โอเคไหม แต่คือ ข้อเนี้ยเขาตั้งใจจะหลอกคือโจทย์เขาตั้งใจจะหลอกน้อง บางคนให้แบบว่านึกว่าหลังจากที่มันกลายพันธุ์แล้วเนี่ยนะ มันกลายเป็นดอกช่อก้านสั้น ก็คือเข้าแก๊งของตัวเนี้ยดอกช่อก้านสั้นตรงเนี้ย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไร เพราะว่าก้านเนี่ยถ้าน้องดูดีๆแล้วเนี่ยมันยังมีความเป็นก้านที่มันแยกออกมาจากกันอยู่เห็นปะซึ่งถ้าเป็นดอกช่อก้านสั้นเนี่ยคือมันต้องสั้นแบบ สั้นจนมันไม่เห็นก้านคือมันเป็นกระจุกของดอกที่มันอยู่รวมกันเลยอ่ะคือดอกแต่ละดอกมันจะต้องอยู่ชิดๆกันเลยอันเนี้ยคือความหมายของดอกช่อก้านสั้นจริงๆ เห็นไหมแต่อันเนี้ย คือมันเป็นดอกช่อที่มัน ก้านมันสั้นลงจากก้านยาวเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เป็นดอกช่อก้านสั้นจริงๆเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่มันกลายพันธุ์มาเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นดอกช่อก้านยาวอยู่ดีเพราะว่าลักษณะของก้านมันเนี่ยยังเป็นแบบเดิม แค่มันสั้นลง แค่ตัวก้านมันสั้นลงเฉยๆแต่ลักษณะของมันก็ยังเป็นจัดอยู่ในประเภทดอกช่อก้านยาวอยู่ดีโอเคป่ะ ถ้าเป็นดอกช่อก้านสั้นจริงๆอย่างที่พี่บอกมันต้องเป็นแบบนี้ ต้องเป็นแบบรูปนี้เลยก็คือ ต้องมีดอกหลายๆดอกที่มันอัดแน่นอยู่ใน เป็นกลุ่มๆอย่างนี้เลยโอเคป่ะที่มันเบียดเบียดกันอย่างนี้เลยอันเนี้ย ที่มันแทบจะไม่เห็นก้านเลยหรือว่าไม่เห็นก้านเลยอ่ะมันจะเป็นดอก หลายๆดอกที่มันอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันโดยที่มันไม่เห็นก้านอันนี้คือดอกช่อก้านสั้นจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าข้อนี้เป็นอะไรก็ต้องเป็นแบบเดิมถูกป่ะก็คืออันเนี้ยเป็นดอกช่อก้านยาว ถูกไหม พอหลังมันมิวแทนมันก็ยังเป็นดอกช่อก้านยาว โอเคป่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นเหมือนเดิมก็คืออะไร ผลเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหม โอเคป่ะเพราะว่าดอกช่อก้านยาวเนี่ยมันจะให้เป็นผลเดี่ยว เพราะฉะนั้นข้อ4ก็เลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือเป็นผลเดี่ยวที่ไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะสรุป ก็คือข้อนี้น้องต้องรู้ว่าการที่ ต้นลักษณะของผลเนี่ยนะมันจะมี ผลเดี่ยวผลกลุ่มผลรวม ซึ่ง เราจะแยกเป็นดอกเดี่ยวกับดอกช่อ ถ้าเรารู้ดอกเราจะได้รู้ผลโอเคไหม ถ้ารู้ดอกแล้วเนี่ยเราจะตอบว่ามันเป็นผลไหนได้โอเคป่ะอย่างดอกเดี่ยวเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นดอกเดี่ยว1รังไข่กับดอกเดี่ยวหลายรังไข่หลายรังไข่ก็คือมากกว่า1รังไข่ก็จะจัดเป็นดอกเดี่ยวหลายรังไข่โอเคไหม ซึ่งถ้าเป็นดอกเดี่ยว1รังไข่เนี่ยมันก็จะได้ผลเดี่ยวตรงตัวอันนี้คือตรงตัวเลยดอกเดี่ยว1รังไข่ก็ต้องได้ผลเดี่ยว แต่ถ้ามันเป็นหลายหลายรังไข่ก็คือมีเกสรเพศเมียหลายหลายหลายๆอันอยู่ในดอก ดอกเดียว ก็จะกลายเป็นผลกลุ่ม อย่างเช่นอะไรให้น้องนึกถึงอย่างเช่นดอกบัว อย่างเงี้ย พอดอกบัวได้รับการปฏิสนธิถูกไหมมันก็จะกลายเป็นฝักบัว ฝักบัวที่มีเม็ดบัวอยู่เต็มไปหมดเลยอันนั้นแหละคือผลกลุ่มโอเคป่ะเป็นหนึ่งในผลกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างนะก็คือนึกถึงดอกบัว ต่อไป นึกถึงดอกทานตะวันก็ได้อันเนี้ยดอกทานตะวันก็จะเป็นดอกเดี่ยวหลายรังไข่ น้องจะสังเกตว่าดอกทานตะวันเนี่ยมันจะมีเป็นวงกว้างๆถูกไหมแต่ว่าไอ้ตรงดำๆตรงกลางที่มันเป็น ตัวดำๆตรงกลางอ่ะมันจะแฝงไปด้วยดอก มันจะแฝงไปด้วยเกสรเพศเมียหลายๆอันปักอยู่เต็มไปหมดเลย โอเคป่ะ ไม่ใช่สิดอกทานตะวันมันเป็นเหมือนกับว่าข้อยกเว้นมั้งรู้สึกพี่พูดผิด ไม่ใช่นะบอกดอกทานตะวันจะเป็นเหมือนกับว่าตรง คือดอกทานตะวันเนี่ยมันจะเป็นดอกที่พิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีดอกเล็กๆอ่ะดอกย่อยๆอ่ะอยู่ในดอกดอกใหญ่อีกทีหนึ่งอ่ะ คือถ้าน้องซูมดูจริงๆแล้วเนี่ยนะ คือดอกทานตะวันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า มันจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นดอกที่มันมีสมมุติว่าตรงนี้เป็นวงทานตะวันใช่ไหมแล้วก็ มีกีบตรงนี้ใช่ป่ะ ทีนี้เนี่ยไอ้ตรงกลางตรงกลางดำๆของมันเนี่ยมันจะมีดอกเล็กๆอยู่ คือมันจะเป็นดอกในดอกอ่ะเข้าใจป่ะมันจะเป็นดอกเล็กๆอยู่ในดอกใหญ่อีกทีนึงอ่ะที่พี่วงอยู่เนี่ยคือดอกเล็กๆข้างในอีกทีนึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทานตะวันจะเป็นดอกไม้ที่มันเป็นชนิดพิเศษหน่อยก็คือจะมีดอกเล็กๆอยู่ข้างในดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ดอกหนึ่งอีกทีนึง โอเคไหม อ่ะอันนี้คือข้อที่ควรรู้ ก็คือดอกทานตะวันเนี่ยจะมีดอกเล็กๆอยู่ข้างในดอกใหญ่ อีกทีหนึ่ง ก็คือไอ้ตรงดำๆที่น้องเห็นตรงกลางอ่ะ มันจะมีดอกอยู่เล็กๆเต็มไปหมดเลยส่วนไอ้ตรงกีบสีเหลืองๆเนี่ยก็คือดอกไม้เหมือนกันนะก็เป็นดอกเหมือนกันแต่เป็นดอกที่อยู่ริมๆก็เลยกลายเป็นกีบสีเหลืองๆออกมาโอเคไหม อันนั้นคือดอกทานตะวันซึ่งเป็นดอกที่แปลกดีเหมือนกัน อ่ะมาดูดอก ต่อไปก็คือน้องต้องรู้ว่ามันจะมีดอกช่ออีกถูกป่ะดอกช่อเนี่ย concept คือ1ก้านต้องมีหลายดอกแต่ว่าดอกเดี่ยวเนี่ยคือ1ก้านมี1ดอกโอเคไหมอย่างดอกช่อเนี่ยก็จะมีก้านสั้นกับก้านยาวก้านสั้นก็คือต้องไม่มีก้านเลยก้านสั้นความหมายคือไม่มีก้านเลยก็คือเป็นดอกหลายๆดอกที่มันอยู่ ในบริเวณเดียวกันหมดเลยอันนี้คือดอกช่อก้านสั้น ซึ่งจะให้ผลเป็นผลรวมให้นึกถึงสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ เป็นสับปะรดอย่างเงี้ยสับปะรดเนี่ยผลรวมเห็นไหม สับปะรดเนี่ย ดอกช่อเกิดมาจากดอกช่อก้านสั้น แล้วก็เป็นผลรวม สับปะรดเป็นต้นเนาะหรือว่าเป็นพวกยออะไรอย่างเงี้ยผลยอ ก็จะเป็นผลรวม แล้วก็มาดู อีกอันนึงก็คือก้านยาว ดอกช่อก้านยาวก็จะเป็นผลเดี่ยว ดอกช่อก้านยาวก็จะเป็นผลเดี่ยวเหมือนกับ ดอกเดี่ยวหนึ่งรังไข่โอเคไหม ก็เนี่ยตามนี้ก็จะมีดอกเดี่ยวกับดอกช่อซึ่งดอกเดี่ยว1ก้าน1ดอกดอกช่อมี1ก้านหลายดอกดอกเดี่ยว1รังไข่ดอกเดี่ยวมี1รังไข่กับหลายรังไข่หลายรังไข่ได้ผลกลุ่ม1รังไข่ได้ผลเดี่ยวแล้วก็ ดอก ผลกลุ่มเนี่ยผลกลุ่มตรงเนี้ยอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นบัวเนี่ยดอกบัวเงี้ยก็จะได้เป็น เม็ดบัวออกมาซึ่งเป็นผลกลุ่มเห็นไหมเป็นฝักบัวออกมานั่นน่ะอันนั้นคือผลกลุ่ม อันนี้ก็อย่างผลเดี่ยวก็เนี่ยแอปเปิลก็เป็นผลเดี่ยว แล้วก็ มะม่วงอย่างเงี้ยผลเดี่ยวเห็นป่ะ ก็คือ1ดอก1รังไข่มะม่วงแอปเปิล หรือว่าเป็น ท้อก็ได้ลูกท้ออะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น โอเค ข้อนี้ก็ตามนี้ก็คือตอบข้อ4นั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ